เรียกว่าก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตวิจารณ์บนโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมสำหรับนักแสดงหนุ่มแม็ควีรคณิศร์ หลังชาวเน็ตขุดคลิปเก่าสัมภาษณ์เบื้องหลังละครเรื่องมักกะลีที่รักที่แม็คได้เล่นคู่กับสาวหลิงหลิงศิริลักษณ์โดยบางช่วงบางตอนด้านแม็คได้จับลูบแขนของหลิงหลิงและใช้สายตามองแนวลวนลามอีกทั้งยังพูดในเชิงที่ไม่ดีทำให้ชาวเน็ตมองว่าสิ่งที่หนุ่มแม็คทำนี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิงเอาซะเลย ล่าสุดทางด้านแม็คนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นดังกล่าวพร้อมขอโทษ และจะระวังการสัมภาษณ์ให้มากขึ้น จากเหตุการณ์ที่ให้สัมภาษณ์ของผมกับน้องหลิงหลิงเพื่อโปรโมทละครเรื่องมักกะลีที่รักผมกับหลิงเองและเพื่อนๆนักแสดงในกองหลายคนเราสนิทกันมากและนับถือกันเป็นพี่น้องอย่างสนิทใจทั้งผู้จัดทีมงานและนักแสดงเราแค่อยากให้การสัมภาษณ์ของเราทำให้รายการสนุกเพราะผมรักละครเรื่องนี้มากครับหากทุกคนได้ดูบทสัมภาษณ์โดยรวมจริงๆจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเลยครับและการถ่ายทำของรายการทุกอย่างเป็นทางการผ่านการพิจารณาทางด้านช่องสามแล้วครับ ในส่วนตัวผมได้คุยกับหลิงอีกครั้งน้องเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่การกระทำของผมมันทำให้ใครไม่สบายใจหรือไม่เหมาะสมผมก็ต้องขอโทษและจะระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์ให้มากขึ้นครับสุดท้ายขอขอบคุณทุกคำติชมมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับทั้งนี้นะคะหนุ่มแม็คนะคะยังได้เขียนแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่าทุกวันนี้ผมเองขอเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขง่ายๆอยากดูแลคนที่เรารักและรักเราให้ดีที่สุดและอยากทำให้มันสร้างสรรค์มากๆเพราะมองเห็นว่าเวลาในชีวิตคนเราไม่ได้ยาวอยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีๆและทำเรื่องดีๆให้กันไว้หวังว่าจะสร้างพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ